ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับความร้อนนะครับ
โอ้โห ทุกคนการสร้างถนนของประเทศไทย
เกินร้อยองศาแน่นอนครับ
ป๊าดทุกคนสุดยอดอีหลี คือการสร้างถนนของประเทศไทยคืออลังการแรงทุกคน คือทันสมัยแรงทุกคนเอ้ยน้องรัฐเพิ่งเคยเห็นอ่ะ
นั่ง สามารถ control ปรับ เลือกได้ครับแล้วแต่ความถนัดครับจะ
การสร้างถนนของประเทศไทยเนาะทุกคน
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
คือเพิ่นสร้างแบบ ได้สุดยอดอีหลีทุกคน เพิ่นสร้างแบบอลังการแรงเพิ่นใช้รถในการสร้างถนนคือแบบ
เดี๋ยวเรา มาอธิบายครับขั้นตอนการปูยางนะครับ
สุดยอดอีหลีทุกคน
ขั้นตอนแรกครับเมื่อรถบรรทุก
นี่แหละเมืองไทยทุกคนจ๋าเพิ่นสร้างถนนเนาะคือแบบ
มาส่งนะครับ จากนั้นก็เทดำครับลงในกระบะรับยางครับของ
เครื่องมือเพิ่นใช้ในการสร้างถนนแบบทันสมัยแรงทุกคน
ยางครับ
ป๊าดน้องรัฐออนซอนเด้เมืองไทยทุกค
ยางก็จะลำเลียงครับ ผ่าน ทางใต้นี้ครับ
น สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Chanel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน มื้อนี้น้องรัตสิอาพาทุกคนไปชมการทำถนนของประเทศไทยเนาะทุกคน คือน้องรัฐเห็นแล้วน้องรัฐยังออนซอนว่าประเทศเพิ่นคือสุดยอดอลังการอันนี้ทุกคน คือเพิ่นสร้างถนนเพิ่นใช้รถสร้างในการสร้างถนนเนาะทุกคนน้องรัฐเห็นคลิปแล้วน้องรัฐยังออนซอนว่าประเทศเพิ่นคือแบบสุดยอดอลังการอันนี้ทุกคน การสร้างถนนของเพิ่นคือเพิ่นใช้รถในการสร้างทุกคน น้องรัฐเห็นแล้วน้องรัฐยังอึ้งว่าป๊าดประเทศเพิ่นการสร้างอ่าเครื่องมือเทคโนโลยีของเพิ่นคือทันสมัยแรงเนาะทุกคน น้องรัฐเห็นแล้วยังออนซอนป๊าดประเทศไทยเมืองไทยคือสุดยอดอีหลีทุกคน น้องรัฐสิพาทุกคนไปชมคลิปพร้อมๆกันกับน้องเลยเนาะว่าอาการสร้างถนนหนทางของประเทศไทยคือเพิ่นสร้างแนวใดเนาะทุกคนคืออ่าถนนหนทางที่สวยงามของประเทศไทยเนาะแบบน้องรัฐเห็นหลายๆสายอ่าคือ ถนนหนทางของเพิ่นแบบ กว้างใหญ่เนาะทุกคนแบบอลังการแรงว่า ในการสร้างถนนของประเทศไทยเพิ่นสร้างแนวใดเนาะทุกคน ไปรับชมพร้อมๆกันกับน้องรัฐเลยเนาะว่าอ่าการสร้างของเพิ่นจะเป็นแนวใดเนาะทุกคนน้องรัฐเห็นแล้วน้องรัฐยังอึ้งเนาะก่อนจะไปรับชมคลิปน้องรัฐก็ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นเนาะที่นำคลิปเพิ่นมา reaction ให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมกับน้องเนาะ ก่อนจะไปรับชมฝากทุกคนกดติดตามช่องน้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของน้องเนาะทุกคน ไปทุกคนไปชมคลิปพร้อมๆกับน้องเลยเนาะว่าอาการสร้างถนนจะเป็นแนวใดเนาะไปกันเลย
ร้อนจัดครับ เกินหนึ่งร้อยองศาครับ ฝุ่นกระจายครับ มองด้านหลังครับ ปูกว้างหกเมตรนะครับ ความหนาเป็นครับ ถนนทางหลวงสายหลักครับเราจะปูสองชั้นนะครับ ชั้นล่างก็คือชั้นนี้ครับสิบเซนครับชั้นอีกชั้นนึงก็จะเป็นห้าเซนครับ มาต่อครับมาดูรถบดกันครับ อันนี้เป็นรถบดสองล้อเหล็กนะครับ ยี่ห้อแฮมครับ เอช ดี เก้าสิบครับ ในภาษา คนทำทางก็จะเรียกว่ารถ เหล็กดาวนะครับ สำคัญมากครับรถเหล็กดาววันนี้ครับ ถนนจะเรียบไม่เรียบครับก็อยู่ที่รถ เบรกดาวนี้ครับ ตีฝาท้ายครับไล่ยางมาตอยครับ อุณหภูมิร้อนจัดครับ บนยางนี่ครับตรงที่รถเบรกดาวบดผ่านเลยครับ จากนั้นก็ต้องบดต่อด้วยล้อยางนะครับ รถบดล้อยางเนี่ย เก็บงานทีหลังนะครับเก็บให้มันเรียบให้มันแน่นนะครับ ร้อนจัดนะครับ
ป๊า
เกินหนึ่งร้อยองศาครับ
ดเขาใช้รถในการเฮ็ดถนน สุดยอดอีหลี
ฝุ่นกระจายครับ มองด้านหลังครับ ปูกว้างหกเมตรนะครับ ความหนาเป็นครับ
ป๊าดทุกคนเขาใช้รถในการ อั่น เฮ็ดถนนได้สุดยอดอีหลี เครื่องมือเพิ่นทันสมัยแรงเนาะทุกคน
ถนนสายเชียร์ก็กว้างสิบสองเมตรนะครับ ปูพาร์ทละหกเมตรนะครับ คันนี้ก็เป็นรถส่งยางครับเป็นรถฮีโน่วิกเตอร์ห้าร้อยครับ เอฟ เอ็ม แปด เจ ครับหน้าสองร้อยหกสิบแรงม้าครับเป็นสิบล้อนะครับ รถวิ่งยางจากแพลน ของหาดใหญ่เรืองชัยครับเป็นใกล้ๆอย่างนี้ครับ ตรงหน้านี่หาดใหญ่เรืองชัยก็ได้ หลายกิโลนะรู้สึกว่าจะสามสิบกิโลไปกลับนะครับ ช่วงจากสี่แยกสามแยกสวนผักครับไปจนถึง รอยต่อพัทลุงนะครับรอยต่อจังหวัดพัทลุงครับ มาดูครับ ตัวนี้มันกระบะขนาดใหญ่มากครับ ตรงนี้เป็นสายพานลำเลียงครับ ลำเลียงยางมอเตอร์ครับแล้วก็ ตัวลำเลียงครับ สุดจัดจริงๆครับ เอ เก้าสิบสี่ครับ จัดใหญ่ครับ
ทุกคนได้รับชมคลิปไปพร้อมๆกันกับน้องรัฐแล้วเนาะว่าอาการสร้างถนนของประเทศไทยของเพิ่นแบบสุดยอดอลังการอีหลีทุกคนบ่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรือว่ารถที่ทันสมัยเนาะทุกคนคือแบบ อลังการแรงน้องรัฐเห็นแล้วยังออนซอน อ่าน้องรัฐบ่แปลกใจเลยว่าอ่าเส้นทางในประเทศไทยเป็นหยังคือแบบสวยสดงดงามเนาะทุกคนแบบแต่ละแห่งแต่ละบ่อนคือแบบอลังการแฮงทุกคนแบบงามตาอีหลีแบบแต่ละเส้นก็แบบกว้างใหญ่เนาะทุกคนแบบขับขี่รถสะดวกสบาย เพิ่งน้องรัฐเพิ่งเคยเห็นการสร้างของเพิ่นเนาะในมื้อนี้แหล้วเนาะทุกคนคือแบบสุดยอดอลังการแฮงเนาะทุกคน น้องรัฐเห็นรถอ่าแต่ละคันที่เขาเจ้าสร้างถนนคือแบบ ทันสมัยแฮงทุกคนแทบสิบ่ได้ใช้แรงงานอ่าคนเลย คือเพิ่นใช้เครื่องจักร รถยนต์ในการสร้างแบบได้ดีเยี่ยมแฮงทุกคน น้องรัฐเห็นอ่าซึ่งน้องรัฐเห็น YouTube หลายๆท่านที่เพิ่นอ่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับถนนหนทางประเทศไทยน้องรัฐบ่แปลกใจเลยว่า เป็นหยังอ่าหนทางประเทศเพิ่นคือแบบแต่ละหม้องแต่ละบ่อนคือแบบงามแฮงเนาะทุกคน คือเพิ่นสร้างได้ดีแฮงทุกคน การสร้างของเพิ่นก็แบบเทคโนโลยีของเพิ่นก็แบบมีมีแต่อ่าของทันสมัยเนาะทุกคนบ้านเฮาก็ ในการสร้างถนนก็เขาจะใช้เป็น เครื่องจักรที่อ่า เครื่องจักรที่คนอ่าบังคับหั้นนะทุกคนแบบ ต่างจากประเทศเพิ่นเลยเนาะทุกคน คือแบบประเทศเพิ่นน่ะสุดยอดอีหลีทุกคน น้องรัฐเห็นแล้วน้องรัฐยังออนซอนบ้านเพิ่นทุกคน อยากให้บ้านเฮามีคือบ้านเพิ่นเด้ทุกคนเอ๋ยคือสิอลังการแฮงทุกคน นี่แหละ ประเทศไทยเมืองไทยคือสุดยอดอีหลีทุกคน น้องรัฐชื่นชมอีหลีประเทศเพิ่นคือแบบสวยงามทุกคนอลังการแฮง เมืองไทยคือที่สุดแล้วทุกคน ว้าว ประเทศไทย เอาแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็ต้องขอ จบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ให้น้องหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของน้องเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย